เราอยู่คอนโดเราควรจะเช่าอยู่ต่อแบบนี้ไหมหรือว่าควรจะซื้อเลยเดี๋ยวแล้วควรจะเป็นคอนโดหรือว่าควรจะอยู่บ้านดีหลายๆคนน่าจะมีคำถามนี้ในใจนะฮะ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ โดยเฉพาะ Gen Y นะครับอายุประมาณแบบนี้แหละสามสิบกว่าทำงานประมาณสิบปีและดู อี พี นี้จนจบนะฮะจะกระจ่างอย่างแน่นอนไปพบกันเลยครับกับ COACH ระดับประเทศจาก Krungsri ครับ COACH นัทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Gen Y มีคำถามนี้กันจะซื้อหรือจะเช่าดีหรือจะบ้านหรือคอนโดอยากให้ COACH นัทบอกก่อนเลยว่า Gen Y นี่อายุประมาณเท่าไหร่นะฮะ
Gen Y นะครับก็อายุราวๆพวกเรานี่แหละก็คือประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ แต่คำถามอย่างที่แบมถามมาเมื่อกี้ก็คือก็เป็นคำถามของหลายคน
ครับ
เพราะว่า Gen Y เนี่ยพวกเราก็ตอนทำงานมาใหม่ๆเราก็มีเงินเราก็ใช้ชีวิตกัน
ครับ
เนาะตอนนี้แล้วเราจะเอาเงินเราไปทำอะไรดี
อืม
ตอนปีแรกๆของการทำงานเนี่ยเราอยู่กับที่บ้านแต่ว่าเราโตแล้วเนาะจะใช้ชีวิตยังไงให้สะดวกสบายเราก็ทดลองย้ายออกมา
ครับ อือฮึ ครับ
อยู่คอนโดเพื่อความสะดวกช่วงแรกๆก็เช่าอยู่แต่หลังๆเอ๊ะเช่าอยู่นานแค่ไหนล่ะ
จะเช่าอยู่อีกต่อไปเท่าไหร่นะฮะ
เราเช่าอยู่เนี่ยเราเราใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่
อ่าฮะ
นะครับ Prime Area ที่อยู่กันตอนนี้เน้นๆเลย Gen Y ชอบอยู่กันมากคือ
พระรามเก้าหรือเปล่าฮะ
อ่าใช่เลยครับ New CBD
อ่า ใช่ใช่ใช่
พระรามเก้านี่ตอนนี้ถือเป็น New CBD มีคอนโดอยู่เยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปมาสะดวก
สะดวกมี บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที
ถามว่าเอ๊ะแล้วเขาเช่าอยู่กันเนี่ยเขาเช่าอยู่ใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่
อือฮึได้ครับ
ที่ดูกันนะครับราคาเฉลี่ยค่าเช่าตอนนี้
ครับ
ก็อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งสัก สองหมื่นสี่พั
อ่าฮะ
น นะครับคอนโดทุกวันนี้ที่เห็นเห็นกันเนี่ยยูนิตแถวพระรามเก้า ซี บี ดี ใหม่ของเราที่ว่ากันเนี่ยห้องหนึ่งประมาณห้าล้านถามว่าพวกเราถ้าเราจะซื้อวันนี้
อือฮึ
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่คิดว่ามันแพงกว่าหรือถูกกว่า
อยู่ถ้า ถ้าเช่า สองหมื่นสี่พัน ถ้าซื้อผ่อนเท่าไหร่คิดว่าแพงกว่าหรือถูกกว่าคิดว่าแพงกว่าครับ
จริงๆแล้วไม่ได้มากนะครับ
แพงกว่าแต่ไม่มากเท่าไหร่เหรอฮะ
ตอนนี้ถ้าเรากู้นะครับผ่อนสักสามสิบปีเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ฮะเราเพิ่งสามสิบใช่ไหม
เพิ่งสามสิบ
แบงค์ให้กู้ได้สามสิบปี
ก็ได้อีกสามสิบปีครับ
ใช่ครับผ่อนเดือนละ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะฮะถ้าเช่า สองหมื่นสี่พัน แต่ถ้าผ่อน สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง
ถูกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโจทย์ที่น่าคิดว่าเอ๊ะเราจ่าย สองหมื่นสี่พัน ทุกเดือนทุกเดือน
อ่าฮะ
สุดท้ายไม่ได้อะไรกลับมาเลย
อ่าฮะ
กับถ้าผ่อน สองหมื่นเจ็ดพัน นะ
เพิ่มอีกเดือนละ สามพัน
เพิ่มอีกเดือนละ สามพัน เท่านั้นเอง
ได้ห้องเป็นของตัวเอง
วันหนึ่งจะได้ห้องเป็นของตัวเอง
วันหนึ่งวันหนึ่งฮ่าฮะ
วันหนึ่งจะได้ห้องเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเออก็น่าคิดนะครับเพราะว่าตัดสินใจช้ามีปัญหาถ้าเรารอไปถึง Gen Y ตอนปลายอ้าวแบบพี่นี่แหละ
ได้ไหมตอนปลาย
ถ้าอายุสี่สิบ
ครับ ประมาณสี่สิบอ่ะฮะ
จะสี่สิบจะกู้เนี่ยมันไม่ได้ประหยัดกว่าหรือมันไม่ได้แพงกว่ากันแค่ สามพัน แล้วนะ
อื
เพราะว่าถ้าอายุ สี่สิบ วันนี้เนี่ยจะกู้เนี่ยต้องผ่อน
ครับ
สามหมื่น กว่าบาทแล้ว เพราะฉะนั้นสองหมื่นสี่พัน
อืม
กับ สามหมื่น
เกือบหมื่นละ
อ่าอาจจะเหนื่อยนิดนึง
จากเดิมที่ห่างแค่นิดเดียวอ่ะฮะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจเร็วได้เปรียบกู้เร็วผ่อนง่ายๆสบายๆ
ครับ อืม
และไม่ต่างกันมาก
เชื่อว่านี่เป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดหรือว่ามองข้ามไปเลยด้วยซ้ำโดยที่สรุปไปแล้วว่าโอ้โหถ้าซื้อคงแพงกว่าเยอะถ้าอายุเท่านี้แล้วอันนึงคือผ่อนอันนึงคือซื้อเนี่ยต่างกันนิดเดียว
ถูกครับ
อือฮึ
หรือถ้าเราไม่ต้องการจะอยู่หลายๆคนเนี่ยก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็สบายดี
อ่าฮะ
ต้องซื้อหรือเปล่า แต่ถ้ามองกลับข้ามเมื่อกี้นี้แทนที่เราเช่าอยู่
ครับ ครับ
เราซื้อแล้วให้เพื่อนเช่าล่ะ
ปล่อยเช่า
ถูกต้อง
เออ
นะครับ หัวใจของการซื้อและปล่อยเช่าคืออะไร เมื่อกี้เราบอกว่าเราผ่อน สองหมื่นเจ็ดพัน ค่าเช่า สองหมื่นสี่พัน เราได้ สองหมื่นสี่พัน
อือฮึ
จ่ายแบงค์ สองหมื่นเจ็ดพัน เราจ่ายเพิ่มสามพัน
จ่ายแค่สามพัน อ๋อ
เราจ่ายเพิ่มแค่ สามพัน
ต่อเดือน
ต่อเดือน ระยะยาวเรามีทรัพย์เป็นของตัวเอง
ตอบสำหรับใครหลายๆคนที่เมื่อกี้อาจจะคิดแย้งมาว่าก็เราไม่ได้ซื้อเพราะเราไม่ได้อยู่นี่แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่เอง
ไม่ได้เดือดร้อนอยู่บ้าน ถูกต้อง
ปล่อยเช่าก็ได้
ใช่ครับ มันก็ยังมีอีกเหตุผลเราอายุประมาณนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ก็บวกกับเราไป
อายุมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
สัก สามสิบปี วัยท่านเองเนี่ยการจะอยู่บ้านกับเราเนี่ยบางครั้งเองเนี่ยไม่ได้สะดวกซะทีเดียว
อือฮึ
อยู่บ้านขึ้นสองชั้น
อือฮึ
ลำบาก อยู่คอนโดอาจจะเหมาะกับท่านมากกว่า
ขึ้น อ่า
ขึ้นลิฟต์
ครับ
เข้าบ้านชั้นเดียวดูแลง่าย
อ่าฮะ
แทนที่เราอยู่คอนโดในเมือง จริงๆแล้วเนี่ยคอนโดในเมืองไม่ได้เหมาะกับเฉพาะพวกเราวัยรุ่น
อาจจะเหมาะกับท่านก็ได้
อาจจะเหมาะกับท่านก็ได้
อ่า
เราเลือกคอนโดที่ใกล้สวนสาธารณะ
ครับ อือฮึ
เดินทางสะดวก คุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่ประจำที่ต้องมีคือใช้ชีวิตไป
ศูนย์การค้าฟิตเนส
และโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
การเดินทางที่สะดวกเนี่ยก็ช่วยท่านได้กลายเป็นว่าท่านจะแก่ช้าลงไปอีก
ครับ ได้เจอผู้คนได้เดินทางได้ทำกิจกรรม
ถูกต้อง
เออปล่อยเช่านี่เราอาจจะคุ้นคอนเซปต์นี้อยู่นะแต่เรื่องของเอ้ยให้ที่บ้านอยู่นี่ก็เป็นมิติที่บางทีอาจจะไม่ได้มองเหมือนกันนะฮะ
อืมท้ายที่สุดถ้าเราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์มาแล้ว หรือเราต้องการอัปเกรดวัยเราเดี๋ยวเราจะโตขึ้นไปอีก
ครับ
รายได้เราจะสูงขึ้น
อ่าฮะ
เราสามารถซื้อของที่ใหญ่ขึ้น
เราก็จะอยากอัปเกรด
เราก็ขายสินทรัพย์อย่างอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโอกาสที่ราคาจะตกลงเนี่ยมันยากมาก ดูอย่างง่ายๆ คือเราเอาข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับดัชนีราคาคอนโดย้อนหลัง สิบ ปีเนี่ยถ้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วคอนโดห้องละ ห้า ล้านบาท วันนี้ปี หกสี่ สิ้นปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยราคามันขึ้นไป แปด ล้าน
อืมจากห้าเป็นแปด
นะครับ จาก ห้า เป็น แปดมันเติบโต
ขึ้นมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องคิดเลขไวนะครับเนี่ย
อ่าฮะ เกินครึ่งครับผมอ่าพอใช้ได้ฮะ <laughs> อ๋อ
อืม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังไงซะเก็บไว้นานยิ่งมีประโยชน์
ครับ
เรามีเงินอยู่ในกระเป๋า แปด ล้านการจะอัปเกรดไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
แปด ล้านนี้ได้มาจากอะไร จากน้ำพักน้ำแรงของเราเริ่มตั้งต้นที่เป็นหนี้แค่ ห้า ล้านบาท
งั้นสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Gen Y ในช่วงต้นหรือว่าในช่วงปลายนะฮะถึงว่าถ้าได้ทราบข้อมูลนี้เนี่ยก็สามารถเริ่มได้เลยยิ่งเร็วยิ่งดี มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะครับ สามารถไปต่อยอดเป็นชิ้นที่ใหญ่ขึ้นก็ได้
ถูกต้องครับ
อย่างที่ COACH บอกนะครับ วันนี้ขอบคุณ COACH นัทมากครับ
ขอบคุณครับ
ใครที่มีคำถามใดๆนะฮะ ส่งเข้ามาได้ พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์เลยนะฮะ เดี๋ยวทีมงานรวบรวม และไม่แน่หยิบมาเป็น topic ที่น่าสนใจ น่าจะแชร์ให้กับทุกคนได้ทราบกัน งั้นกด subscribe รอไว้เลยนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย อี พี ถัดมาจะได้เตือนให้ได้ทราบให้ได้ชมก่อนใครกันเลยนะฮะ กับ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ วันนี้แบมกับ COACH นัทไปก่อนครับ สวัสดีครับ